Aorus ขายหูฟังแล้ว Aorus ขายหูฟังแล้วใครอยากดูมาดูกัน สวัสดีเพื่อนๆชาว Gaming Gear ทุกคนนะครับวันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับช่อง Gaming Gear Thailand วันนี้นะครับผมอยู่กับหูฟัง Aorus คือผมบอกก่อนเลยว่าก่อนเนี้ยผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะว่าแบบ Aorus เขาทำหูฟังวันนี้ผมได้รับหูฟังมาจากพี่ ทีมแบบ Gigabyte นะครับส่งหูฟังมาให้ผมบอกว่าแบบเฮ้ยตอนนี้ Aorus เขามีทำหูฟังออกมาขายที่ไทยแล้วนะทุกคนราคาไม่แพงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมกันว่าเจ้าตัวเนี้ยมันแบบดีไซน์เป็นยังไงบ้างแล้วก็เสียงแล้วก็ไมค์เป็นยังไงบ้างรวมถึงกับการ sync ไฟต่างๆเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันครับโอเค สำหรับแพ็กเกจนะครับก็คือมาแบบกล่องโคตรใหญ่นะ หูฟังก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับใครที่เป็นชาว Aorus อยู่แล้วก็คือจะคุ้นชินกับไอ้ตานี้เนาะผมคิดว่ามันเป็นอะไรเหยี่ยว สิงโตหรือเสือคอมเมนต์มานะครับ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับก็เป็นประมาณนี้เดี๋ยวค่อยไปดูของจริงกันนะครับรุ่นนี้ใช้ชื่อว่า H5 นะครับ Aorus H5 ส่วนข้างกล่องนะครับฝั่งนี้ก็จะบอกว่าสามารถเชื่อมต่อพอร์ตอะไรได้บ้างนะครับจะมี 3.5 เป็นแจ็ค2หัวแล้วก็ USB นะครับก็ตามการใช้งานมีประกันบาร์โค้ดต่างๆครับส่วนด้านหลังแล้วก็จะบอกว่า option พิเศษของตัวนี้เป็นยังไงบ้างเช่น มี driver 50 มิลนะครับข้างบนนี้มี 50 มิลมีสามารถเชื่อมแบบ RGB ของแบบแอปของ Aorus ได้เปิดออกมา ข้างในหนึ่งคือคู่มือการใช้งานเหมือนเดิมครับน่าจะมีทุกๆรุ่นแล้ว ส่วนต่อไปครับเป็นสาย พร้อมกับ controller อันนี้น่าจะเป็นแบบ controller เอาไว้แบบเพิ่มเสียงแล้วก็ mute ไมค์ข้างๆนี้นะทุกคนดู โคตรสวยมีโลโก้ด้วย แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยคือสายมันยาวมากๆเลยนะทุกคนผมว่าน่าจะมีแบบ 3-4 เมตรได้อะแล้วก็สุดท้ายครับจะเป็นไมโครโฟนนี่นะครับไมค์ก้าน อันนี้เขาบอกว่า มันสามารถหมุนได้แบบ 360 องศาจริงหรือเปล่า นี่นะครับทุกคนก็คือมันจะเป็นเชือกอยู่แล้วอะเนี่ยนะ เสียบง่ายๆครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมขอลองเสียบสายก่อนแล้วกันโชว์ไฟให้เพื่อนๆดูว่าแบบเฮ้ยพอเราเสียบแล้วไฟออกแล้วก็แบบ detail ต่างๆเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวผมขอเสียบแป๊บ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ได้แบบเสียบเจ้าตัวแบบไฟเลี้ยงหูฟังไปแล้วนะก็คือตอนนี้จะมีไฟแสดงแบบเป็นแบบค่าดั้งเดิมก็คือจะเป็นสีส้มแต่จริงๆอ่ะมันสามารถเปลี่ยนได้นะแบบทำให้เป็นสีแบบ7สีทำให้แบบเราชอบสีอะไรก็สามารถเข้าไปตั้งค่าได้เดี๋ยวผมจะไปสอนวิธีการตั้งค่าตอนท้ายคลิปนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูที่ detail รายละเอียดนะครับอย่างที่ผมบอกอ่ะตรงนี้ ear cup นะครับก็คือแบบนุ่มมากน่าจะเป็นแบบ memory foam ข้างในเป็น driver แบบ50 มิล ผมคิดว่าน่าจะถอดไม่ได้นะครับรุ่นนี้น่าจะถอด ear cup ไม่ได้แต่ว่ามันเป็นหนังนะตัวเนี้ยก็ค่อนข้างนุ่มมากๆอันนี้ทุกคน ส่วนต่อไปครับสายคาดหัว จริงๆข้างบนเนี้ยเป็นหนังเทียมก็คือใช้แบบการยึดเป็นแบบสลิงนะทุกคน น่าจะเป็นสายสลิงแหละเนาะก็คือ ค่อนข้างแข็งแรงแหละแต่ว่า ผมแบบบอกทุกคนก่อนนิดนึงว่าข้างในมันจะมีน็อตล็อกก็คืออย่าไปรุนแรงกับมันมากไม่งั้นถ้าน็อตมันแบบคลายหรือว่า เกลียวมันหวานนู่นนี่นั่นอ่ะมันจะทำให้แบบหลุดออกมาได้ก็คือจะต้องแบบส่งซ่อมนู่นนี่นั่นนะก็คือไม่ได้รับประกันนะทุกคน นะครับก็ข้างบนก็มาเป็นแบบเฮ้ยแต่ผมรู้สึกว่ามันยืดหยุ่นดีมากๆอ่ะทุกคนเห็นปะ โอเค ก็ผมลองใส่แล้วสำหรับผมนะก็คือค่อนข้างสบายมากๆเลยอ่ะแบบมันไม่ได้บีบหัวแต่ว่ามีความกระชับ แต่ผมจะรู้สึกว่าหูฟังอันเนี้ยมันไม่ได้ตัดเสียงแบบเสียงรอบข้างผมว่ามัน drop ลงไปแค่แบบ 20-30% เองก็แนะนำแล้วกันว่าใครที่แบบเอาไว้เล่นที่บ้านไม่ได้มีเสียงดังมากก็เหมาะอยู่นะอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูวิธีการแบบ ตั้งค่าแล้วกันว่าหูฟังเนี้ย เสียงเป็นยังไงบ้างตั้งค่าไมค์ได้ยังไงบ้างแล้วก็ไฟได้ยังไงบ้างแล้วเสียงแบบที่ผมรับฟังกับเสียงไมโครโฟนเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปชมกันครับ
มาครับทุกคนตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาทุกคนไป ดาวน์โหลดซอฟต์แวร์เจ้าตัว Aorus H5 ละกัน ก็จริงๆมันจะใช้ซอฟต์แวร์ตัวเดียวกับพวกที่ไว้ปรับ ไฟการ์ดจอไฟเมนบอร์ดอะไรอย่างเงี้ยชื่อว่า Aorus Engine เนาะเราก็ ดาวน์โหลดมาเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเข้าเว็บติดตั้งเสร็จจะได้ตัวนี้มานะ พอได้ตัวนี้มาเสร็จเดี๋ยวมันจะรอโหลดแป๊บหนึ่งพอดาวน์โหลดตัวนี้เสร็จเปิดขึ้นมา มันจะมีคำว่า VGA กับ Headset ก็กดมาที่ Headset ครับ เสร็จแล้วมันจะโชว์หน้าต่างแบบนี้ ในหน้านี้เราจะเอาไว้ปรับพวกแสงสีต่างๆ เท่านั้นนะ ก็คือจะมีเป็นโหมดแบบ Static อะไรเงี้ย Flash Double Flash Color Cycle หรือว่าปิดเนาะ ก็แล้วแต่ใครชอบ อันนี้จะเอาไว้ปรับ เสียงเท่านั้น เอ้ย จะเอาไว้ปรับไฟเท่านั้นนะครับทุกคนไม่เกี่ยวกับพวกแบบเสียงต่างๆ คือที่ผมลองแบบใช้มาเนี่ย <coughs> เสียง เหมือนจะไม่มีซอฟต์แวร์ปรับ 2 อันนี้ผมขอตินิดนึงเลยก็คือ ใครที่จะเอาไปใช้ กับโน้ตบุ๊กอ่ะสาย 3.5 2 อันอ่ะจะเป็นเสียงกับไมค์ต้องซื้อสายที่มันเป็น Y แล้วก็เป็นเสียบรูเดียวเข้าโน้ตบุ๊ก แล้วก็ USB จะทำหน้าที่แค่เพียงแบบ ฉายไฟเท่านั้นไม่ได้แบบเอาไว้ให้แยกใช้ว่าแบบ เราสามารถใช้ USB ก็ได้หรือใช้เป็น 3.5 ก็ได้ไม่ใช่นะครับทุกคนก็คืออันเนี้ยเป็นหนึ่งจุดที่แบบค่อนข้างยากอาจจะเหมาะกับสำหรับคนที่ใช้งานกับ PC มากกว่าแบบ 80-90% เลยแหละแต่ถ้าใครแบบเป็นสาวกจริงเราต้องการใช้จริงก็ซื้อสายที่มันเป็น Y มาได้ไม่ติดนะครับการปรับแต่งไม่ได้มีอะไรยุ่งยากเดี๋ยวผมจะพาไปฟังเสียง ผมมีไฟล์ test ไว้แล้วผมว่าเสียงมันออกแบบทุ้มๆนิดนึงนะ มีคนวิ่งมาแล้ว โอ้ ผมว่าอยู่กลางๆนะสำหรับตัวผมเองผมแบบ ออกแบบทุ้มมากอ่ะอันเนี้ย โอเคสำหรับ part เล่นเกมมันมีประมาณนี้เดี๋ยวผมจะพาไป test เสียงพวก Dolby แบบเป็นแบบ 8D Audio ละกันว่ามันจะเก็บรายละเอียดได้ดีหรือเปล่า อันนี้แบบรอบหัวเลย อ่ะโอเคครับสำหรับการ test หูฟังก็จะมีประมาณนี้ผมสรุปให้สั้นๆง่ายๆแล้วกันว่าซอฟต์แวร์โหลดมาเอาไว้ปรับแต่งพวกแสงสีก็จะชื่อว่า RGB Fusion 2.0 เนาะ ส่วนใครที่ อยากจะ แบบลอง test เองจริงๆตามหน้าร้านผมเดาว่าอาจจะมีบ้างนะให้ลอง test แบบลองใส่สบายหรือเปล่า นะครับส่วน การปรับแต่งก็ เท่าที่ผมลอง test อะมันไม่มีให้ปรับแต่งนะก็ใครที่ชอบ character ของเสียงประมาณเนี้ยก็ลองดูได้ครับ
โอเคครับทุกคนเป็นไงบ้างครับกับการที่แบบมาฟังผมแบบรีวิวเสียงไมค์หรือว่าแบบการตั้งค่าต่างๆ ก็ถ้าให้ผมแนะนำนะ อันเนี้ยก็เป็นแบบหูฟังเริ่มต้นแล้วกัน แล้วก็ สำหรับสาวก Aorus ผมว่าหาซื้อเก็บไว้ก็ดีแบบสะสมอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าแบบใครที่ชอบหูฟังที่แบบใส่สบาย แล้วก็คนที่แบบหาหูฟังที่แบบงบไม่เกิน 1,000 2,000 อะไรประมาณเนี้ยก็คืออันนี้ก็พอแบบใช้งานได้ดีเลยนะรุ่นเนี้ยครับสำหรับใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยซื้อที่ไหนนู่นนี่นั่นคอมเมนต์มาข้างล่างนะครับ เดี๋ยวผม จะไปตอบคอมเมนต์หรือผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันสำหรับใครที่แบบอยากจะไปซื้อหรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมครับสุดท้ายนะครับฝากช่อง Gaming Gear Thailand ด้วยนะครับใครที่ชื่นชอบคลิปพวกเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อต่อไปของพวกเรา แล้วก็ติดตามต่อไปนะครับว่าพวกเราจะมารีวิวสินค้าอะไรต่อไปดีหรือไม่ดีนู่นนี่นั่นนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ